ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเทพนนท์นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาดำน้ำตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ6โมงเย็นแล้วนะ ก็มีเวลา1ชั่วโมงนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะยิงปลาได้กี่ตัวนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้นะ ใช้ฉมวกจิ๋วนะครับ ส่วนที่ไม้แขวนเสื้อที่คุณเห็นอยู่นี่ก็มันก็คือที่ร้อยปลาของผมนั่นเองนะครับ เป็นไง DIY โคตรเท่เนี่ย งอๆไปแล้วก็เอาพันเอวไว้เรียบร้อยเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นฉมวกจิ๋วโชว์ไปทีนึงนะครับ ไอ้ที่กดปลายลูกดอกนี่ก็ใช้ไอ้มีดนะครับ มีดจากเพจนี้นะครับ เพจนี้ก็คือมีทุกอย่างเลยเนี่ย ที่ผมใช้ทุกอย่างก็มาจากเพจนี้นั่นแหละครับ ลงน้ำมาได้ไม่นานนะครับ ผมก็ได้เจอกับปลาตัวแรกสักทีนะ และปลาตัวแรกนี่ก็เป็นปลากุศลานะครับ ตัวนี้ก็ไซส์2กิโลกรัมนะ และปลาตัวนี้มันก็กวนตีนผมด้วยนะครับ ดูดีมันว่ายน้ำกลับหัว เนี่ยเห็นไหมครับ ทั้งปลาทั้งโลกนะ โลกก็กลับหัวด้วย มีแต่ผมคนเดียวนะครับที่ว่ายน้ำไปปกตินะ ผมเป็นคนเดียวบนโลกนี้ที่อยู่แบบปกติ ทุกอย่างบนโลกกลับด้านหมดนะครับ เพอเจอชิบหายและปลาตัวนี้หลังจากที่ผมพยายามจ้องหน้ามันได้สักพักหนึ่งมันก็ไม่ให้ผมย่ำกระหม่อมสักทีนะครับ ผมก็พลาดจากปลาตัวนี้ไปนะ ผมโผล่หน้าขึ้นมามันก็ตกใจกับเต่าทะเลด้วยอยู่ดีก็โผล่มาตรงหน้ามันตกใจหมดเลยเต่าหัวส่วนเจ้านี่ก็คือปลาตัวที่2ที่ผมเจอนะครับนั่นก็คือปลากุศลานะแต่ตอนนี้ผมให้คลิกสิกกดอันติให้ผมไว้เพื่อที่ผมจะพลางตัวลงไปนะ ปลามันเลยอยู่ใกล้ๆให้ผมย่ำกระหม่อมนะครับผมลงไปช้าเล็ง ย่ำกระหม่อมไม่โดนนะครับ อันนี้ผมพลาดเองนะ จริงๆผมก็ไม่ได้พลาดหรอกครับ ผมแค่ตั้งใจพลาดเฉยๆนะครับ เพื่อให้ได้คอนเทนต์เฉยๆนะ ส่วนเจ้านี่ก็คือปลาสลาดนะครับ เป้าใหญ่ขนาดนี้ระดับเทพอย่างผมแล้วนั้น ยังไงก็ยิงไม่พลาดแน่นอนนะ ตอนนี้ผมก็มาได้มาเจอกับเต่าหัวอีกแล้วนะครับ นี่มันว่ายด้านล่างนะทุกคนเห็นไหมครับเนี่ยนวลว่ายแนวตาแนวแล้วผมก็โบกมือให้คุณตอนนี้ผมก็ได้ตามหาปลามาโคตรนานนะก็ไม่เจอปลาสักทีนะครับ แทบจะพลิกก้อนหินหาแล้วนะ แล้วในที่สุดผมก็ได้มาเจอกับปลากุศคุสักทีนะครับ ผมก็ใช้ตาจ้องหน้ามันนะครับ แล้วมันก็จ้องเหมือนกันนะ และด้านข้างนี้ก็เป็นปลานกแก้วนะครับ เป็นตัวเขียวๆเนี่ยหน้าทืบหน้ามันเหมือนกันนะ แต่ถ้าเผลอไปย่ำกระหม่อมมันสักทีแล้วก็ โดนดราม่ากระหน่ำแน่นอนไอปลานกแก้วนี่เป็นปลาอนุรักษ์นะครับ นี่ผมก็รอมันไม่ไหวมันไม่มาหาสักทีเล็งไปหาแล้วแล้วกัน ดิ่งตรงก็ไปหา แล้วมันก็ว่ายไปนะครับ พร้อมกับให้ผมด้วยนะกวนตีนจริงปลาตัวนี้ แต่ถึงยังไงผมก็พยายามรอให้มันว่ายกลับมาอยู่ดีนะครับ แต่มันก็ไม่ว่ายหันมาหาผมสักทีนะ แล้วมันก็ว่ายไป และซึ่งมันเหมือนกับที่เขาจากไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาหาคุณสักทีอ่ะและเมื่อผมได้มาเจอกับปลากระพงแดงนะครับ เป้าหมายผมที่จะยิงปลากุศลาดก็หายไปในทันทีนะครับ ก็เหมือนกับผมที่ได้มาเจอกับนาย ที่เป็นเกย์ผมค่อยๆทิ้งตัวลงไปให้ต่ำลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้ปลามันว่ายเข้ามาหา และมันก็ว่ายเข้ามาหาจริงๆด้วยนะครับ เล็งยำกระหม่อมเรียบร้อยครับ หลุดปืนหัว ตอนนี้ก็ได้มาเจอกับปลากุศลาดตัวใหญ่อีกตัวนะครับว่ายมามองหน้าผมแล้วให้แล้วจากไปนะ ส่วนตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเจอกับปลา ไอ้นี่ก็คือปลากระมงหางเหลืองนะครับหรือว่าปลาแชกัมหรือว่าบางคนก็เรียกว่าปลากระมงเกื้อนนะครับเนี่ยนะมาฝูงใหญ่เต็มน้ำเลยนะครับผมก็ใช้กระแสจิตสื่อสารกับน้องพัดใต้น้ำนะครับว่าให้น้องพัดเปิดก่อนนะเปิดก่อนผมตามทีหลังอะไรเงี้ยที่มาเป็นฝูงใหญ่ขนาดนี้มันก็ไม่ค่อยหนีนะครับมันก็จะว่ายวนอยู่รอบๆตัวหลายๆรอบอยู่นะและในที่สุดนะครับปลามันก็ว่ายไปเว้ยสุดท้ายอดแดกทั้งคู่นะครับแล้วมันก็จากไปพร้อมกับให้พวกเราทั้งสองคนนะตอนนี้ผมก็ได้เจอกับปลากระพงแดงอีกแล้วนะและผมก็ได้เหลือบมองไปเห็นกับปลา อังเกยนะครับว่ายผ่านใต้ท้องเห็นไหมครับด้านล่างนี้ ดูดีนะครับด้านล่างมุมกล้องด้านล่างตัวโคตรใหญ่เลยเว้ยปลาอังเกยตัวนี้น้ำหนักก็น่าจะสัก 5-6 กิโลกรัมได้นะครับไม่อย่างใหญ่เลยเว้ยแล้วผมได้เหลือบมองไปเห็นด้านบนนะครับก็มีปลาอังเกยอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่เหมือนกันมองหน้าผมอยู่ด้านบนเล็งย่ำกระหม่อมเรียบร้อยครับยิงไม่เข้านะครับได้แต่เกล็ดนะและนี่คือการพยายามอีกครั้งหนึ่งที่จะย่ำกระหม่อมปลาอังเกยยักษ์นะครับผมคิดว่าใต้ก้อนหินนี้มันต้องมีและมันก็มีจริงๆด้วยครับและตัวนี้เป็นตัวโคตรใหญ่นะน่าจะไซส์สัก 6-7 กิโลกรัมอ่ะผมก็เล็งนี่นะครับเห็นไหมครับปลาขาวๆเปิดไฟจิ้มหัวครับเรียบร้อยปลาวิ่งเข้าไปพันใต้ก้อนหินนะครับและปืนผมก็ไม่ได้มัดเชือกด้วยไงผมต้องพยายามเพื่อที่จะปลดออกไปนะครับถ้าปล่อยปืนไปก็ปืนก็หายนะเพราะว่าปลาจะพาไปนะครับผมก็พยายามปลดแล้วในที่สุดนะครับปลามันก็วิ่งมาชนหน้าผมเว้ยชนจนแว่นหลุดกระเด็นไปเลยนะครับนี่ผมก็ต้องพยายามเอามือจับก้อนหินนะครับเพื่อที่จะให้หัวไม่ชนหินนะตอนนี้ผมแบบน้ำเข้าทั้งปากทั้งจมูกอะแม่งเกือบขิดอะรอบเนี้ย มีปลาตีเข้าหน้าเต็มๆเลยนะครับ เอามือจับแว่นพุ่งขึ้นผิวน้ำเลยนะแบบมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะตอนพุ่งขึ้นมา นั่นนะครับก็เป็นเหตุสุดวิสัยนิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของเทพนะตอนนี้ก็ได้ลงมาดูนะครับแล้วพบว่าปืนมันติดด้านในนะครับแล้วลูกดอกก็ไปทะลุอะไรแล้วไปทะลุอีกข้างหนึ่งแล้วลิ้นเป็นอะไรเนี่ยแล้วน้องพัดก็ได้ลงไปปลดฉมวกกับปืนให้ผมนะครับเพราะว่าผมเกือบตาย thank you มากน้องที่เป็นเกย์ตอนนี้กำลังชุลมุนเลยนะครับเมื่อกี้ผมยิงปลาอะไรไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วผมก็พยายามกดลูกดอกลงไปนะครับเนื่องจากว่าด้านล่างนี่มีฝูงปลากระมงหางเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นร้อยๆตัวเลยนะลงมาก็เลือกหาจิ้มไม่ถูกเลยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับผมจะได้จิ้มตัวไหนนะทุกคนดูดิปลามาแบบโคตรใกล้อะแล้วตัวมันอย่างใหญ่อะตัวก็ไซส์2-4 กิโลกรัมเลยนะครับผมก็พยายามเลือกหาตัวที่ใหญ่ที่สุดเว้ยตัวใกล้ๆไม่ยิงนะมองหาตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับถึงปืนจะไม่มีแรงแล้วก็จะสั้นแค่ไหนก็เถอะผมก็ได้เจอเป้าหมายเล็งย่ำไม่โดนนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้พยายามรีบเลยนะรีบให้ไวเลยนะนนท์ไม่งั้นจะอดแดกทั้งฝูงนะ นี่เลยครับรีบใส่ปืนเรียบร้อย กดลงไปด้วยความเร็วสูง ทำทุกอย่างให้ไวนะครับเนื่องจากว่าเมื่อกี้พลาดไปแล้วทีหนึ่งโอกาสยังมีอีกครั้งหนึ่งนะ พยายามมองหาเป้าหมายนะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากั้นหายใจไม่ไหวเลยวะต้องขึ้นไปพักผิวน้ำไม่ดีขึ้นไปเอาอากาศสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่นะน้องปลาตอนว่ายขึ้นมาปลาก็ว่ายตามขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของปลาฝูงแบบนี้นะ นี่ขึ้นมาใส่เชือกรอชิวๆนะครับจริงๆก็ไม่ชิวแล้วตอนนี้กำลังพยายามเก็บอากาศดีๆอยู่นะครับและเก็บอากาศได้ 2-3 ฟอดนะครับก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะนี่ตอนนี้ไม่เลือกแล้วตัวไหนใกล้สุดจิ้มตัวนั้นแหละเรียบร้อยครับทีนี้ไม่พลาดนะจิ้มเสร็จแล้วก็ดึงในน้ำเลยครับนี่ปลาดึงลงไปนะดึงอย่างแรงเลยเว้ย ดึงดึงดึงลงไปต่อดึงลงไปอีก พยายามจะคว้าหางรีบขึ้นมานะครับเนื่องจากเมื่อกี้เก็บอากาศได้นิดเดียวนะแล้วลงไปนะครับทำให้ผมกั้นหายใจได้ไม่นานนะ เรียบร้อยครับได้สักทีคว้าหางปลาได้แล้วก็รีบว่ายขึ้นผิวน้ำให้ไวแล้วนะครับ นี่และนี่ก็คือปลากระมงหางเหลืองนะครับตัวนี้ก็มีน้ำหนักถึง 2.9 กิโลกรัมเลยนะตอนนี้ผมก็ได้ใช้ skill เทพนะครับนี่ถอดถุงมือจับมีดกดปลายลูกดอกด้วยครับในมือแข็งแกร่งเกินจับมีดแบบนี้มีดได้บาดมือด้วยจริงมันบาดผมไม่เข้านะครับมือด้านพอๆกับหน้าเลยครับเอาจริงๆนะครับที่ผมถอดถุงมือถ้าถามว่าผมถอดทำอะไรนะครับผมถอดขี้นะหลังจากที่ผมได้กดปลายฉมวกเสร็จแล้วนะครับผมก็ได้พยายามไล่ตามกับเจ้าฝูงปลากระมงหางเหลืองอีกฝูงหนึ่งนะครับเจอเยอะมากเลยนะพยายามจะเล็งจะกดไกลอยู่แล้วปลาก็ว่ายหนีเลยครับตอนนี้ก็มันจะมืดแล้วนะตอนนี้ก็เวลาตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะครับในน้ำก็มืดแล้วนะนี่ด้านล่างก็เป็นฝูงปลากระมงหางเหลืองด้านบนก็เป็นฝูงปลาสละนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะและในที่สุดผมก็ไม่ได้ยิงสักตัวเลยนะและถ้าถามว่าผลงานทั้งหมดของผมในเย็นนี้ได้อะไรบ้างนะครับก็ได้ปลากระมงหางเหลืองตัวเดียวนั่นแหละครับนอกจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยนะและก่อนที่จะจากไปนี้ผมก็จะฝากเจ้านี่ไว้หน่อยนะครับและนี่ก็คือ IG ของผมเองนะครับและในเร็วๆนี้นะครับผมก็จะมีให้ทุกคนมาถามคำถาม Q&A ผ่านทาง IG นะครับผมก็จะมาทำคลิปตอบคำถามนะครับอยากรู้อะไรก็สามารถสอบถามได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับส่วนผมจะมาตอบวันไหนก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วกันนะ